เคยสงสัยไหมคะว่าความสัมพันธ์ของเรากับคู่รักของเราเนี่ยเรียกว่าแน่นแฟ้นหรือยังนะคะ วันนี้นะคะเก๋มีวิธีดูนะคะห้าพฤติกรรมนะคะที่บ่งบอกนะคะว่าความสัมพันธ์ของเราแน่นแฟ้นค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เมื่อเวลาเราทะเลาะกันนะคะ เราก็ยังทะเลาะกันแล้วก็คุยกันในเรื่องของเหตุผลนะคะ เราไม่ได้เอาอารมณ์มาทะเลาะกันนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ทะเลาะกันคุยกันแต่เหตุผลทุกอย่างมักจะดีขึ้นเสมอค่ะข้อที่สองนะคะ ไม่ว่าจะวุ่นวายแค่ไหนหรือยุ่งยากแค่ไหนหรืองานยุ่งจนปวดหัวไปหมดนะคะ ก็ยังหาเวลานะคะที่จะพูดคุยกันเสมอนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดจากการ communicate หรือว่าการสื่อสารซึ่งกันและกันตลอดเวลา เราก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะข้อที่สามนะคะ คู่รักที่จะมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นนะคะ มักจะเป็นคู่รักที่ไม่เคยหยุดหยอกเอินซึ่งกันและกันหรือว่าคอยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเล่นกันและกันหรือทำให้ ทั้งคู่นะคะมีเสียงหัวเราะกันอยู่เสมอนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงหัวเราะนะคะ มักจะทำให้เรามีความสุขและคู่นั้นก็จะอยู่กันได้ยาวค่ะข้อที่สี่นะคะ คู่รักที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นนะคะ เรามักจะชมเชยหรือว่ามุมเขาเรียกว่ามีมุมมองนะคะของข้อดีของอีกฝั่งมากกว่าข้อเสีย ก็คือจะพยายามคุยถึงแต่ข้อดีของอีกฝั่งนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเราคุยแต่ข้อเสียใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นการซ้ำเติมในความคิดของเรานะคะ ว่าคู่ของเราไม่ดีนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าทุกคู่มีทั้งข้อดีข้อเสีย ถ้าเราอยากอยู่กันนานๆนะคะ มองแต่ข้อดีกันละกันนะคะ ข้อที่ห้านะคะ นั่นก็คือข้อที่เก๋ชอบที่สุดเลยค่ะ นั่นคือการที่เอาใจเข้ามาใส่ใจเรานั่นเองนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ คนเรานะคะอาจจะเกิดแตกต่างกันต่างพ่อต่างแม่นะคะ ฉะนั้นนิสัยนะคะ มันย่อมที่จะแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ การที่มีพฤติกรรมบางอย่างที่แตกต่างกันนะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดหรอกค่ะ แค่ลองเอาใจเขามาใส่ใจเรา ลองมองในมุมมองเขาบ้างนะคะ ชีวิตเรานะคะ ก็จะมีชีวิตคู่ที่ดีขึ้นค่ะ